ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณย่าชอบม่วนเด้อสำหรับคลิปนี้ขอแสดงความยินดีกับลูกชายแห่งชาติของเรา ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติคมชัดลึกอวอร์ดนะคะ ซึ่งเป็นรางวัลที่ลุ้นกันมากเลยค่ะ ใจนี่ตบตุ๊บต่อมๆนะคะ หลายคนก็บอกว่าอีกคนหนึ่งนะคะ ไอเราก็เชียร์ลูกชายนะคะ นั่งอยู่หน้าจอเลยนะคะ แม่แม่ FC ปลื้มใจมากเลย วันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งรางวัลที่ทรงคุณค่าและสมเกียรตินะคะ กับรางวัลนี้มากเลย แม่อังบอกว่าน้ำตาไหลเลยนะคะ แม่แม่ FC จ๋าเลยค่ะ ว้าวนะคะน้าป่าก็บอกว่า น้ำตาแห่งความสุขและความสำเร็จในวันนี้ รางวัลประเภทยอดนิยมนะคะ คมชัดลึกอวอร์ดนะ สาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม ขอแสดงความยินดี ที่ได้รับรางวัลคือคุณไรอันกาดบัณฑิตนะคะ ว้าวว้าวดีใจมากเลยนะคะ แม่แม่ FC ปลื้มใจสุดๆนะคะนะ ดีใจน้ำตาไหลเลยนะคะ แม่แม่ FC บอกนะคะ ยินดีกับคุณไรอัน สุดยอดมากๆเลยขอแสดงความยินดีกับลูกชาย มากๆนะคะ น้ำตาจากแดนไกลสุดปลื้มนะคะ วันนี้แม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ ทุกคนปลื้มใจ ปลื้มใจที่สุดเลยขอบคุณนะคะ บ้านนะคะ ลมใต้ปีกบ้านรักน้องไรอันแม่แม่ทุกคนสุดปลื้มใจจริงๆ ยินดีครับ ลูกอั้นขอบคุณคมชัดลึกด้วยนะคะปลื้มใจมากๆครับลูกนะ ยินดีกับลูกไรอันและครอบครัวจำปาสินด้วยนะคะ สุขจนล้นเลยค่ะน้ำปาน้ำตาไหลเลยนะคะ <laughs> ยินดีกับคุณไลอันที่สุดค่ะแม่แม่คงนอนไม่หลับคืนนี้นะคะ โอ้ยเด้อค่ะแม่แม่เอฟปลื้มใจนะคะ ดีใจสุดๆ ตื้นตันใจตื่นเต้นไม่หายเลยนะคะแม่แม่สุดยอดจริงๆ เฮ้ย หายเหนื่อยเลย ลุ้นใจ <laughs> เหนื่อยใจ อะไรเหนื่อย ลุ้นจนเหนื่อยดีใจสุดๆนะคะแอดย่านะคะ นานมากนะคะ ทีนี้แอดย่าก็ได้ไปบ้านลูกไปกินข้าวกับลูกนะคะ แล้วกลับมาดูนะคะ พอดีก็ โอ้ยนะคะ ตามคาดนะคะ ตามคาดว่ายังไงต้องเป็นลูกชายไลอันแน่ๆ เพราะว่าตอนคลิปแรกที่แต่งตัวเนาะ ที่ แบบ ลุ้นตื้นตันใจอะ ปลื้มใจน้ำตาไหลเลย ออกมาเฉยเลยน้ำตาแห่งความสุขนะคะ ทุกคนนะคะยินดีนะคะ แล้วก็ดีใจนะ กับลูกชายแห่งชาติของเรา ก็เหมือนก็เข้าไปดูเห็นหลายคนก็เชียร์เนาะ ก็เข้าใจนะคะ ทุกคนก็เชียร์ศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ แต่ไม่เป็นไรนะคะเนาะ ถึงว่าจะไม่ได้ตามที่ แม่แม่ FC ของแต่ละคนตั้งใจนะคะ แต่วันนี้ ก็ดีใจกับลูกชายมากๆเลย หนู สำเร็จแล้ว ทุกคนก็แสดงความยินดี เยี่ยมมากๆเลย สมกับคุณค่านะคะกับลูกชายแห่งชาติ แชมป์ สองไมค์หมดหนี้200สมัยดีใจมากๆ ยินดีกับลูกนะคะ ทุกคนยินดีกับหนูมากมายเลยนะคะ ว้าว มีโพสต์ของน้าปานะคะเนาะ ฝันที่ไม่กล้าฝันวันนั้นนะคะ <laughs> ทุกคนนะคะเนาะบอกว่าฝันที่ไม่กล้าฝัน <laughs> ฝันที่เป็นจริงนะคะ คุณแม่อังบอกว่าชื่นใจจัง <laughs> นี่นะคะ ภาพสุดประทับใจ เยี่ยมมากเลย ขอบคุณรูปภาพจากแม่เดือนนะคะ น่ารักมากๆเลย ตื้นตันใจ ที่หนึ่งเลยนะคะ ลูกชายที่น่ารักของแม่ๆ ความภูมิใจ โอ้ยค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ด ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ร่วมส่งกำลังใจให้ไลอ้อนกาจบัณฑิต ได้รับรางวัลลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมครั้งนี้ด้วยนะคะ จากยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ ว้าวว้าว แม่แม่ไลอ้อนสุดยอดมากมาก ขอบคุณทุกการ support นะคะ แม่อังถึงกับร้องไห้เลยนะจ๊ะแม่แม่จ๋า สุดยอดจริงๆ ปลื้มตื้นตันใจ ไม่มีอะไรจะเท่าแล้ว <laughs> ลุ้นกันตั้งแต่ โอ้ยเวลาไหนแล้วนะแม่อังบอกว่าลุ้นมากขอให้สมหวัง เยี่ยมมากเลยลูกชาย ครั้งแรกของลูกชายไลอ้อนนะคะ ปลื้มนะคะ แม่ๆ จ๋าดีใจมากๆ เลย ลูกชายของเรา หนูทำได้แล้ว เยี่ยมมากเลย สุดยอดมากๆ ดีใจมากๆ นะคะ ปลื้มใจสุดๆ กับรางวัล ตื้นตันใจและดีใจ ดีใจกับลูกชายมากๆ นะคะ ทุกคนก็แสดงความยินดีนะคะ สุดยอดจริงๆ นะคะ ลูกชายคนเก่งของแม่ๆ FC แฟนคลับของเรา สุดยอดจริงๆ ขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ หนูทำสำเร็จแล้วจ้า เป็นความภูมิใจของแม่ๆ FC แฟนคลับนะคะ ทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ ก็ออกมาขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ด ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ร่วมส่งกำลังใจให้ไรอัล กาจบัณฑิต ได้รับรางวัลลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมครั้งนี้ด้วยนะคะ ยาวเยี่ยมเยี่ยมค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณไรอัล กาจบัณฑิต รางวัลลูกทุ่งหมอลำ ที่คู่ควรที่สุดยอดนะคะ ยินดีกับน้องไรอัลด้วยนะคะ เหมาะสมมากๆ ใช่ค่ะ เหมาะสมจริงๆ สุดยอดจริงๆ นะคะ เยี่ยมมากเลย สำหรับคลิปนี้อาย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคุณย่าชอบม่วนเด้อ เป็นกำลังใจให้ลูกชายเสมอนะครับ ขอให้หนูประสบผลสำเร็จยิ่งๆ ขึ้นไป แสดงความยินดีกับครอบครัว พ่อต่ายแม่อัง น้าปา แม่ๆ บ้านลมใต้ปีกนะคะ ของลูกชายทุกท่านทุกคน FC ทั่วโลกทั่วประเทศด้วยนะคะ ขอให้ลูกประสบผลสำเร็จเจริญเติบโตยิ่งๆ ขึ้นไป สวัสดีค่ะ